จะขึ้นไปส่องดูผักหวานซะหน่อย ผักหวานไอ้ดาว โอ้ย อันนี้ยิ่งเยอะ เยอะมากเลย เต็มต้น เห็นไหม ดอกผักหวาน เพียบเลย ดกขนาดเลย ดอกมันให้ยาวกว่านี้ มันไม่ยาวเท่าไหร่ โอ้ เห็นไหม เห็นไหม เพียบเลย กำลังกินบ่ ส่ำนั้นกำลังกินบ่ มันน้อยอยู่ ยังไม่ยาวเท่าไหร่ ให้มันยาว ถ้าเก็บลงมาแล้วก็ประมาณนี้ อันนี้ดอกมะม่วงเหรอ พ่อแบมไปใส่วะ พ่อแบมไปใส่น้อ ถ้าอยู่แต่กลางป่าเถอะ อันเท่านี้ก็หยางเอาเถอะได้ ดกขนาดเลยต้นเนี่ย ไอ้ยุ้ยมาขึ้น ไอ้ยุ้ยมันขึ้นเก่ง ผู้ ไอ้ยุ้ยมันขึ้นเอาเก่ง ข้อยยังบ่เก่งเท่ามัน โอ้ เพียบเลย โอ้ ดอกผักหวาน อุ้ย นี่ เห็นไหม เนี่ย ถ้าแกงทอดดอกมันก็ไม่อร่อย มันขะแยะขะแยะ ต้องมียอดมันพร้อม ถอนไปแล้วมัน ที่ดินยาย 1 ไร่ 1 งาน ที่ของยายเนี่ย ไปนู่น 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 ประมาณนี้ค่ะ แต่จะขึ้นไปดูต้นผักหวานตรงโคกนั้นเนาะ ที่ของยายถอนมันออกแล้วค่ะ มีทางขึ้นหาเห็ด แต่จะไปดูต้นผักหวานในโคกนั้นเด้อ พาเอฟซีไปดูค่ะ ไกลอยู่เด้อ ขึ้นภู มีหรือเปล่า มีกระชวนน้อยเนาะ ยังบ่ถึงกับเหมือนตัวนั้นนะ ได้เล็มเอา ได้นิดเดียวนี่ มันก็เริ่มหล่นแล้ว โอเคเนาะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ต้นผักหวานอันนี้ ใบมันยังไม่ร่วงค่ะ ดอกมันก็น้อยนิด เห็นไหมดอกมัน โอเคนี่ ดอกน้อยๆ นึงนี่ เนาะ ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ